โรงเรียนสันติวนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทวิพหุภาษา โดยการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางทวิพหุภาษาในระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก่อนการจัดการเรียนการสอน ได้มีการเข้าร่วมอบรมความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางทวิพหุภาษา ทั้งวิธีการสอน การใช้สื่อต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน และรวมถึงวิธีการผลิตสื่อต่างๆ ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางทวิพหุภาษา ในการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางทวิพหุภาษาในสถานศึกษานั้น ทางโรงเรียนสันติวนาได้แบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็นแต่ละระดับชั้น ดังนี้ อนุบาล 2 และอนุบาล 3 ใช้กิจกรรมการสอน TPR และเพลงเด็กประกอบท่าทาง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ใช้กิจกรรมการสอนหนังสือรูปภาพ กิจกรรมลูกโซ่ เล่าเรื่องผลัดจากภาพ ปริศนาคำทาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ใช้กิจกรรมการสอนปริศนาคำทาย กิจกรรมเล่าเรื่องผลัด กิจกรรมแยกแยะเสียง เล่าข่าว และชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ใช้กิจกรรมการสอน กิจกรรมแยกแยะเสียง หนังสือเล่มใหญ่ หนังสือเล่มเล็ก และอ่านข่าว ทางโรงเรียนสันติวนาได้มีการพัฒนา ปรับปรุง แก้ไข วิธีการสอนและเนื้อหา การเรียนการสอนตามแนวทางทวิพหุภาษา ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ชุมชน วัฒนธรรม เพื่อให้เด็กนักเรียนได้สามารถเรียนรู้ได้ง่ายและเข้าใจมากขึ้น ทำให้เด็กนักเรียนมีความสนใจในการเรียนการสอนตามแนวทางทวิพหุภาษาได้มากขึ้นอีกด้วย หลานไล่จับปู ปูวิ่งหนีลงรู หลานกำลังเดิน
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 ปู่เห็นหลาน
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 ปู่เห็นหลาน ให้หลานจับปู
ให้หลานจับปู
ให้หลานจับปู เห็นหนู
ให้หลานจับหนู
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 หลานไล่จับหนู
หนูวิ่งหนีลงรู
หนูวิ่งหนีลงรู
รู
หลานไล่จับปู ปูวิ่งหนีลงรู
อะไรนะ เอาใหม่ ต่อไป
ปู่เห็นหนูให้หลานจับหนู
เอาใหม่
หลานไล่จับหนู หนูวิ่งหนีลงรู
น้องกวิน คำนี้อ่านว่าอะไร
นี่
นี่เหรอ
ทาง
นี่เหรอ
ก็
เออ นี่เหรอ
ใช่
ตรงนี้ขึ้นเนี่ย เพื่อนดูด้วยนะว่าเพื่อนอ่านถูกไหม ถูกไหม
ถูก
ต่อไป
ให้หลานจับหนู
ใช่เหรอ